นะคะ ก็ว่ามันสวยน่ารักดีก็เลยจะเอามาตั้ง ที่หน้าต่าง ตอนนี้วันนี้แดดดีนะคะ ก็ตั้งแบบนี้ ตั้งแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นเงาไหมคะก็จะตั้งอย่างนี้ โอ้ยบอกอย่างที่เยอะแยะ ตอนซื้อเพื่อนบอกว่าบ้านเธอยังมีดอกไม้ไม่พออีกเหรอบอกไม่พอ คำว่าดอกไม้ไม่เคยพอนะคะ ก็จะตั้งแบบนี้ ใครเดินไปเดินมาก็เงยขึ้นมาก็จะเห็น เขาก็จะกำลังน่ารักพอดีพอดีนะคะ ก็บอกว่าซื้อเป็นของขวัญให้กับตัวเองนะคะ ซื้อเองให้ตัวเองนะคะ ไม่ต้องรอให้ใครซื้อนะคะ อ้อยก็น้องมะลิเขายื่นขึ้นมาเขาก็รู้เลยว่าตั้งตรงนี้นะมานะ ก็เลยบอกโอเคมาม่าซื้อของขวัญอันนี้ให้ตัวเอง แล้วก็ซื้อสตรอเบอรี่หนึ่งแพ็ค นะคะหนึ่งแพ็คซึ่งเป็นหนึ่งกิโล ตอนนี้อาทิตย์นี้ก็ลดราคาอยู่เหมือนกันอยู่ที่ หกเก้าเก้าน้องมะลิเขาก็จัดการล้างแล้วก็กิน